Skirk ตัวละครที่แกร่งเก่งโหดแหกกฎเกมโหมดสิ้นหวังยังเอาไม่อยู่เลเวล110 หรือจะสู้กับอาจารย์แต่แลกกับการที่นิ้วเป็นตะคริวกิน และผมว่าน่าจะมีคนที่ดู gameplay ของผมตอนเล่น Skirk แล้วอ้วกแตกแน่ๆ วิธีการโจมตีปกติของ Skirk หลังกดแตะ skill ธาตุเพื่อเข้าสู่โหมด Seven Phase Flash แล้ว เราจะโจมตีปกติ 2 ครั้งหรือ 5 ครั้ง แล้วใช้ท่าไม้ตายเพื่อ cancel animation และเก็บรอยแยก ถ้าเป็นไปได้ก็ควรเก็บให้ครบ 3 รอยแยกก่อนโจมตีปกติต่อนะ เพราะเราสามารถเพิ่มความเสียหายได้แค่ 10 ครั้ง หลังกดท่าไม้ตายแบบพิเศษ หลังจากใช้ท่าไม้ตายแบบพิเศษแล้วให้โจมตีปกติให้ครบ 5 ครั้ง แล้วกดวิ่งแบบไม่กดปุ่มเคลื่อนที่นะ จะเป็นการ cancel animation ที่ดีที่สุด ถ้าใช้เมาส์คือมือซ้ายไขว้หลังไว้ได้เลย และในตอนที่เกจพลังใกล้จะหมด เราจะโจมตีปกติ 2 ครั้งก่อนชาร์จโจมตีเพื่อเก็บรอยแยก สาเหตุที่เราโจมตีปกติก่อน 2 ครั้งเพราะว่ามันออกท่าเร็วทำให้เพิ่ม damage ได้นิดหน่อยนั่นแหละ ส่วนการกด skill ธาตุค้างจะเป็นโหมดเคลื่อนที่และจะเก็บรอยแยกเพื่อให้สามารถใช้ท่าไม้ตายแบบปกติได้ ถ้าไม่ตายแบบปกติเราจะใช้ตอนเริ่มสู้ ถ้าใช้ท่าไม้ตายได้ล่ะนะ เราจะกดใช้ไปเลยก็ได้ หรือถ้าจะเอา damage แบบเต็มๆ ให้ตัวละครอื่นมาทำ damage ธาตุน้ำหรือน้ำแข็งใส่มอนก่อนก็ได้ เราจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายจากพรสวรรค์ติดตัว สังเกตได้จากสัญลักษณ์บนหัวนะ นอกจากใช้ตอนเริ่มเกมแล้วการกดท่าไม้ตายแบบปกติ เราจะใช้เพื่อเร่ง damage ก่อนหมดเวลา หรือเพื่อทำ damage ก่อนระยะเวลา buff ของเพื่อนหมด จะสังเกตว่าถ้าเราให้ตัวละครอื่นนอกจาก furina และ escoffier กดท่าไม้ตาย การโจมตีชุดสุดท้ายจะไม่ได้ buff ของ furina แทนที่จะตีปกติเราก็เปลี่ยนมาใช้ท่าไม้ตายเลยก็ได้ หรือไม่ต้องกดท่าไม้ตายของตัวละครอีกตัว กดแค่ skill ธาตุพอ มาต่อกันที่เรื่องรอยแยก รอยแยกจะเกิดขึ้นหลังจากทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับน้ำแข็ง ยกเว้นละลายตัวเดียวนะ มี cooldown การเกิดคือ 2.5 วิ และมีได้มากสุด 3 อันบนสนาม รอยแยกแต่ละอันที่ดูดซับมาจะทำให้ได้ค่า Serpent Subtlety มา 8 หน่วยนะ วิธีการดูดซับก็การชาร์จโจมตีหรือใช้ท่าไม้ตายแบบพิเศษในโหมด Seven Phase Flash นั่นแหละ หรือการกด skill ธาตุค้าง ตอนกด skill ธาตุก็จะได้มาอีก 45 หน่วยทั้ง 2 แบบเลยนะ ค่านี้คือค่าที่ Skirk ใช้แทนค่าพลังงาน เพราะว่าตัว Skirk เนี่ยไม่ได้ใช้พลังงานธาตุเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่ค่าฟื้นฟูพลังงาน ถ้าไม้ตายจะต้องมี Serpent Subtlety อย่างน้อย 50 หน่วย ก็คือเก็บแค่ 1 รอยแยก ก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้แล้ว แต่ว่าถ้าเปิดกลุ่มดาวที่ 2 ไม่ต้องเก็บรอยแยกก็ใช้ท่าไม้ตายได้เลย และ ถ้าไม่ตายจะแรงขึ้นด้วย Serpent Subtlety แต่ละหน่วยที่เกินมาสูงสุดได้ 12 หน่วยก็คือ 62 หน่วยคือแรงสุด แต่เราเก็บมาแค่ 200 แยก เราก็ได้เป็น 61 หน่วยขาดไปแค่ 1 หน่วย แล้วก็ตอนใช้ท่าไม่ตายแบบปกติเนี่ย จะใช้ค่า Serpent Subtlety ไปทั้งหมดเลยนะ ส่วนการกดใช้ท่าไม่ตายแบบพิเศษสามารถกดใช้ได้ตลอดถ้าไม่ติด cooldown อ่ะนะ และการออกจากโหมด Seven Phase Flash ไม่ว่าจะกดใช้ท่าไม่ตายหรือไม่ก็ตามค่า Serpent Subtlety จะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์เลยนะ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเรื่องรอยแยก สำหรับในโหมด Seven Phase Flash เราสามารถสังเกตได้ที่มุมตรงนี้นะ คือจำนวนรอยแยกที่เกิดขึ้น พยายามมีให้ครบ 3 อันแบบนี้ก่อนกดใช้ท่าไม่ตายจะดีที่สุดอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่า damage การโจมตีปกติ 10 ครั้งหลังจากนั้นจะแรงขึ้นตามรอยแยกที่ดูดซับตรงนี้นะ ต่อมา Artifact ที่ดีที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็น Finale แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับออฟรองอัตราคีความแรงคีด้วยนะ อัตราคีความแรงคีถ้าจะผ่านโหมดสิ้นหวังเนี่ย อัตราคลิก็ถ้าไม่อยากเล่นหลายรอบก็ควรใกล้ 100 มากที่สุด ความแรงคีเนี่ยจะอยู่ที่ 225 แต่ว่าผมมีตัวช่วยจากอาวุธที่เพิ่มความแรงคีให้ 40% แล้วก็ในส่วนของ escoffier กลุ่มดาวที่ 1 ให้มาอีก 60% ก็เลยแบบผ่าน 222 ไปแล้ว <laughs> ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยผ่าน <laughs> มากลับมาที่เซต Artifact สำหรับเซต Blizzard damage จะค่อนข้างเหวี่ยงนะFinale เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราคลิทั้ง 2 ตัวนี้ แต่ว่ามอนไม่สามารถติดแช่แข็งได้ตลอดเวลา เผลอๆไม่ติดธาตุน้ำแข็งด้วยอะ damage มันก็เลยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา Finale ก็เลยจะเสถียรกว่า ถ้าเล่นกับ furina ใส่เซตนี้ก็ได้นะ จริงๆก็ใส่เซตนี้ก็ได้แหละที่เป็นการโจมตีปกติ Gilded Dream ก็ใส่ได้ Retracing Bolide ก็ใส่ได้นะ ถ้าจะใส่พูดผิดไม่ใช่ Gilded Dream Gladiator กับ Retracing Bolide ก็ใส่ได้ตัวนี้ ที่เป็นการโจมตีปกติถ้าเล่นกับโล่นะตัวนี้ ต่อมา เรื่อง off หลัก Artifact แน่นอนว่าเป็นอัตราคิหรือความแรงคิผมจะเชียร์ให้อัตราคิใกล้ร้อยที่สุดจะได้เล่นง่าย damage ไม่เหวี่ยงนะ อันนี้เป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็งแหละถูกแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นโจมตี เราจะหาค่าอัตราคีความแรงคีก่อนนะ โจมตีคิดไว้ทีหลังเลย เน้นอัตราคีความแรงคีอย่างเดียว โจมตีเนี่ยเราจะให้เพื่อนใส่ Noblesse ตัวนี้นะผมก็ใช้ Noblesse ให้ escoffier กับ furina ใส่ Tenacity ก็จะเพิ่ม พลังโจมตีให้กับ skirk แทนที่จะไปหาค่าพลังโจมตี แต่ว่าก็มีในกลุ่มดาวที่ 2 อีก 70% ตัวนี้ แต่ว่ามันไม่ดีเท่าโบนัสความเสียหายหรอกนะสำหรับค่าพลังโจมตี ประมาณนี้สำหรับ เรื่อง Artifact แล้วก็ค่า stat ต่อมาเรื่องทีม ที่ดีที่สุดก็คือ escoffier กลุ่มดาวที่1อันนี้จะดีที่สุด ได้กลุ่มดาวที่ 1 ของ escoffier มาแล้วก็ไปเปิด furina ก็ได้ ประมาณนี้อาวุธของ furina เนี่ยไม่ต้องเปิดเลย escoffier ก็แล้วแต่แล้วกันว่าจะใช้ไหม ในนี้ก็มีเพิ่มพลังโจมตีให้ 32% ตรงนี้เหมือนกัน ตัวละครสุดท้ายก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นตัวอะไร จริงๆ ตอนนี้ใส่ตัวอะไรก็ได้ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นเทพน้ำแข็งหรือเปล่า <laughs> สำหรับสายประหยัดเราสามารถใส่บาบาร่ามาก็ได้ บาบาร่าผมจะใส่เป็น Tenacity เอาแบบไม่บวกก็ได้นะ เอาแบบบวก0ไปก็ได้ เพราะว่า จริงๆเอามาแค่ผลของเอฟเฟกตรงนี้ อาวุธผมจะใส่เป็นในส่วนของ Sacrificial เพื่อให้ได้ไอ้ skill ธาตุเนี่ยทำงานได้ตลอดเพื่อให้ skill ธาตุทำงานได้ตลอด เอาแค่เลเวล1ขัดเกลา5ก็ได้นะ อันนี้สำหรับตัวละครที่ สายประหยัด ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ย ถ้าเป็นสายตีเร็ว ในส่วนของมิกะผมจะใส่เซต artifact ตัวนี้ เอาโบนัสธาตุ 12% ตรงนี้มาให้ เพราะว่ามิกะเนี่ยน่าจะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ตลอด แล้วก็ skill ธาตุมันไม่ได้แบบนอกสนามแบบของใครนะไอ้บาบาร่า แล้วก็ใส่ Sacrificial มาเติมพลังงานให้กับดาเลีย ดาเลียเนี่ยผมใส่เป็น Noblesse ทำท่าไม้ตายแรงๆ อย่างที่บอกไปในไกด์แล้วก็ใส่ตัวนี้แหละถูกแล้ว artifact เผื่อคนขี้เกียจไปดูไกด์ใส่พลังชีวิตล้วนแบบนี้ ได้ค่าพลังชีวิต 40,000แต่ว่าจริงๆก็ให้เบนเน็ตมา buff ก็ได้นะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูต่อจากนี้ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้าง advance ไปนิดนึงแล้วก็อีกคนนึงถ้าคิดอะไรไม่ออกใส่ในส่วนของ Song of Day Part ตัวนี้ก็ได้นะเพิ่ม damage ให้ได้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวให้ดูค่าอะไรต่างๆก่อน อันนี้ก็ใส่ Tenacity ไปตามระเบียบกลุ่มดาวว่าไม่เปิด เบนเน็ตก็ใส่ No Base แล้วก็ดาบ Sacrificial นั่นแหละ ในส่วนของสายฟรีไม่จำเป็นต้องเป็นบาบาร่าก็ได้นะ ใช้ไอโนะก็ได้ ขอแค่แปะน้ำนอกสนามได้ เพราะว่า Skirk ตอนอยู่ในโหมด Seven Phase Flash เนี่ยไม่สามารถสลับตัวออกได้ แล้วก็ต้องการเก็บรอยแยกด้วย ถ้าไม่เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับน้ำแข็ง Skirk ก็ไม่มีรอยแยกให้เก็บนะ แล้วก็ถ้าในทีมเป็นธาตุน้ำและน้ำแข็งไม่มีธาตุอื่นผสม เลเวลของ skill ธาตุก็จะเพิ่มขึ้น 1 ระดับทุกตัวในทีมเลยนะ อันนี้อยู่ในทีมนี้อยู่ ของ escoffier ก็เพิ่มขึ้น 1 ระดับ ตามนี้อ๋อแล้วก็ลืมอีกแล้ว อาวุธนะครับ อันนี้ควรเปิดก่อนกลุ่มดาวนะ เพราะว่าเราได้พลังโจมตีพื้นฐานมาสูง ได้อัตราคริมาด้วย ได้ความแรงคริมาด้วย แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 48% ด้วย ของดี แต่ว่า ถ้าประหยัดจะใช้อัตราคริอย่างอื่นก็ได้นะ ผมจะเชียร์อัตราคริก่อนความแรงครินะ ถ้าใส่อัตราคริแล้วอัตราคริยังไม่เกิน 110 อันนี้อย่าเพิ่งไปใส่ความแรงครินะ อาติแฟกในส่วนมงกุฎผมก็ใส่อัตราคริอยู่นะตอนนี้ เอาให้ใกล้ๆ100จะดีกว่าใส่เป็นความแรงคริ ต่อมา ถ้าไม่มีไอ อัตราคริความแรงคริ5ดาวก็Battle Pass ก็มีชิ้นนี้นะ เพิ่ม เลือดให้ด้วยเด้งเลือดให้ด้วย หรือ 3 ดาวตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้เหมือนกัน 3 ดาวเผื่อใคร ไม่ได้มี 5 ดาวหรือไม่ได้เติม Battle Pass ก็ไปใส่ 3 ดาว มาที่กลุ่มดาวพร้อมกับดู gameplay ไปด้วยเลยก็แล้วกัน กลุ่มดาวแรกเป็น damage เพิ่มเติมให้เล็กน้อย เมื่อดูดซับรอยแยกจะสร้างดาบคริสตัลเพิ่มขึ้นมา 1 เล่มเพื่อโจมตีศัตรู ความเสียหายของดาบคริสตัลนับเป็นความเสียหายจากการชาร์จโจมตี สร้างความเสียหายน้ำแข็ง 500% ของพลังโจมตี กลุ่มดาวที่ 2 หลังจากใช้ skill ธาตุแล้วจะได้ Serpent Subsidy เพิ่มเติม 10 หน่วย เมื่อใช้ท่าไม้ตายจะเพิ่มเอฟเฟกต์ความเสียหายของท่าไม้ตายในครั้งนี้ ซึ่งนับ Serpent Subsidy เพิ่มเติมด้วยวิธีนี้สูงสุด 10 หน่วย ก็คือเราได้เพิ่มมา 10 แล้วนับขีดจำกัดสูงสุดเพิ่มอีก 10 ก็คล้ายๆเท่าเดิมแหละ แต่แรงขึ้น นอกจากนี้ เมื่ออยู่ในโหมด Seven Phase Flash พลังโจมตีของ skirk จะเพิ่มขึ้น 70% กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลของท่าไม้ตายขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาวที่ 4 เอฟเฟกต์พรสวรรค์เพิ่มเติมที่ตัวละครในทีมโจมตีธาตุใส่ศัตรู จะทำให้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย 10 20 และ 40% ตามลำดับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลของสกิลธาตุขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาวสุดท้าย ทุกครั้งที่ skirk ดูดซับรอยแยก จะได้รับเอฟเฟกต์ Havoc Saver 1 ชั้น สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ทำการโจมตีร่วมได้ และลดความเสียหายที่ได้รับในโหมด Seven Phase Flash ลง เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่เป็นระยะเวลา 15 วินาทีซ้อนทับกันได้มากสุด 3 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นจะคิดช่วงเวลาต่อเนื่องแยกกัน Havoc Saver เมื่อปล่อยท่าไม้ตาย จะใช้ Havoc Saver ทั้งหมดเพื่อโจมตีร่วม ซึ่งแต่ละชั้นของ Havoc Saver จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเท่ากับ 750% ของพลังโจมตีของ skirk โดยจะถูกนับว่าเป็นความเสียหายจากท่าไม้ตาย เมื่อ skirk ทำการโจมตีปกติอยู่ในโหมด Seven Phase Flash หากการโจมตีครั้งที่ 3 หรือครั้งที่ 5 ถูกศัตรู จะใช้ Havoc Saver 1 ชั้น เพื่อปล่อยการโจมตีร่วม 3 ครั้ง ซึ่งการโจมตีในแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเท่ากับ 180% ของพลังโจมตี skirk โดยจะถูกนับว่าเป็นความเสียหายของการโจมตีปกติ เมื่อ skirk ได้รับความเสียหายในขณะที่อยู่ในโหมด Seven Phase Flash จะใช้ Havoc Saver 1 ชั้น เพื่อลดความเสียหายที่ได้รับในครั้งนี้ลง 80% และทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง 3 ครั้ง โดยการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเท่ากับ 180% ของพลังโจมตีของ skirk โดยถูกนับว่าเป็นความเสียหายจากการชาร์จโจมตี
Can't stop สมุดแสงดาวแม้ไกลแค่ไหนยังมีเพื่อเธอแสงไม่จางหายสว่างข้างไทยพาเธอกลับไปอีกครั้งเชื่อแสงใหญ่มันคงเพื่อเธอข้ามข้ามจากความปลาผีข้างไกลเสียงนั้นกูร้องส่งไปกูเจอจะมืดแค่ไหนยังศรัทธาได้ไปจะรอตรงนี้รอเธอหวนคืนย้อนมา หากแม้ต้องมองเธอมันเวียนกับเธอแสงดาวเลือนหายความมืดทอดกายความหวังเชิดชายนำทางทอดไปคอยปลอบเคียงไว้จะอยู่เคียงข้างเธอได้ไปในเสียงดนตรีได้ยังบอกรักเธอจะรอตรงนี้คอยเธอกลับมา
ได้ไหม ได้ครับ โอ้โห ก่อนอื่นมาดูของกันก่อน <laughs> escoffier อันนี้ โบนัสความเสียหายน้ำนะครับ <laughs> ไม่งั้นแบบไอ้ม้ามันติด อะไรวะลืม ม้ามันติดน้ำแข็ง furina จริงๆน่าจะทำเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อ ชาวต่างชาติมาดูด้วย skirk ไอ้ม้ามันไม่ติดน้ำแข็งตอนที่มันกลายเป็นน้ำนะ ไม่ได้อัตราคี 15% ของ ไอ้ โบนัสทีมนะ ให้ดูแค่นี้น่าจะไม่มีอะไรละ skirk